สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เมื่อชีวิตเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บป่วย การล้มหมอนนอนเสื่อโดยไม่ทราบสาเหตุ มีเรื่องให้เสียเงินเสียทองก้อนใหญ่ หรือมีเหตุให้เดือดเนื้อร้อนใจอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้จริงๆก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องเผชิญนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนผิดปกติ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะถึงคราวเคราะห์ของเราเอง หรือเป็นช่วงที่ดวงตก องค์เทพประจำตัวอ่อนกำลังจนไม่สามารถดูแลดวงชะตาของเราได้ ด้วยเหตุนี้เรื่องร้ายๆจึงเกิดขึ้นไม่ได้หยุดหย่อน ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องทำการแก้ไขค่ะ ถ้ารอให้ดวงชะตากลับมาพลิกฟื้นเองอาจจะแย่เสียก่อน ดีไม่ดีอาจพลาดพลั้งชะตาขาดได้ วันนี้แอดมินจึงมี ห้า วิธีสะเดาะเคราะห์มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ หนึ่ง เป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยการไถ่ชีวิตหรือการให้ชีวิตนะคะ ถือได้ว่าเป็นการทำบุญที่ได้กุศลมาก โดยเฉพาะการช่วยชีวิตสัตว์ใหญ่ที่ถึงฆาต การไถ่ชีวิตโคกระบือ บุญกุศลที่ได้จะสามารถบรรเทาเคราะห์หนักอย่างการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ เช่น อาจจะต้องเกิดเหตุร้ายแรงบาดเจ็บหนัก ก็จะเหลือแค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแทน การทำบุญโดยวิธีนี้บางท่านอาจจะคิดว่าใช้เงินเยอะนะคะ ซึ่งการไถ่ชีวิตสัตว์นั้นถ้าทุนทรัพย์น้อย ท่านสามารถที่จะร่วมทำบุญตามตู้บริจาค หรือว่าร่วมบุญกับผู้อื่นได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพทำคนเดียวค่ะ สอง หากชีวิตเต็มไปด้วยปัญหา ทำอะไรก็มีแต่คนคอยขวาง มีอุปสรรค มีเหตุให้ต้องผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา และเจอปัญหาที่แก้ไม่ตก และบ่อยครั้งที่เรื่องดีๆ พลิกเป็นร้ายอย่างสุดขั้ว โดยไม่ทันคาดคิด โบราณท่านว่าให้ปล่อยปลาไหลเพื่อสะเดาะเคราะห์ค่ะ และต้องเป็นปลาไหลที่ถึงฆาตจะถูกนำไปเป็นอาหารนะคะ จึงจะได้กุศลแรง การปล่อยปลาไหลนี้ก็ไม่จำเป็นต้องทำครั้งละมากๆ หรือให้ทำเท่าอายุนะคะ ให้ปล่อยครั้งละ สองถึงสาม ตัวก็พอ แต่ให้ทำบ่อยๆ เช่น ปล่อยทุกวันพระ หรือปล่อยให้ครบ เก้า วันเป็นต้น สาม เวลารู้สึกว่าตนเองซวยซ้ำซวยซ้อน มีแต่เรื่องร้ายๆวิ่งเข้าหา ประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยๆ เช่นขับรถอยู่ดีๆก็ถูกชนท้าย หรือเดินชนนู่นชนนี่ หกล้ม มีเรื่องให้เจ็บตัวอยู่บ่อยๆ บางครั้งก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่เว้นแต่ละวัน โบราณท่านแนะนำค่ะ ให้ปล่อยปลาช่อนนะคะ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ สี่ สำหรับผู้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เจ็บป่วยเรื้อรัง รักษาอย่างไรก็ไม่หายหรือไม่ทุเลา โดยมากมาจากเจ้ากรรมนายเวรจากภพชาติก่อนที่มาส่งผลในช่วงที่ดวงชะตาอ่อนกำลัง แนะนำการสะเดาะเคราะห์ด้วยการปล่อยปลาหมอค่ะ ให้ปล่อย เก้า วันนะคะ เก้า สถานที่ การปล่อยปลาหมอจะช่วยสะเดาะเคราะห์ในเรื่องเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี โรคที่ร้ายก็จะรักษาได้ง่ายขึ้น โรคที่หาสาเหตุไม่ได้ก็จะหาสาเหตุได้และได้รับการเยียวยารักษา การเผชิญวิบากกรรมเหล่านี้โดยมากมักเกิดจากกรรมหนัก การปล่อยปลาเพียงครั้งสองครั้งไม่สามารถลบล้างวิบากกรรมให้หมดไปในทีเดียวได้ค่ะ จำเป็นต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจึงจะเห็นผล ห้า สะเดาะเคราะห์ด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง สำหรับท่านที่อยู่ในช่วงดวงชะตาตกต่ำ เช่น เป็นปีชง เดือนชง หรือครบเบญจเพส ส่วนใหญ่มักจะดวงตก จำเป็นอย่างยิ่งคือการต่อดวงชะตาของตนเอง การเติมน้ำมันตะเกียง เปรียบเสมือนเป็นการต่อไฟชีวิตให้ตนเอง การเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อต่อชะตานั้น ท่านว่าต้องจัดหาน้ำมันไปเองนะคะ ไม่ใช่ไปเติมน้ำมันที่มีอยู่แล้วในวัดค่ะ และแนะนำให้ไปตามศาลเจ้าหรือวัดใหญ่ๆค่ะ หลังจากเติมน้ำมันตะเกียงแล้วต้องให้ทางศาลเจ้าหรือพระสวดต่อชะตาให้ตัวท่านด้วย จึงจะถือว่าได้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแบบสมบูรณ์ครบถ้วน เคราะห์กรรมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าใครหรือว่าวิธีใดก็ตาม การสะเดาะเคราะห์จึงไม่ใช่การทำให้กรรมที่มีติดตัวมาจากชาติก่อนๆหมดสิ้นไปนะคะ แต่การสะเดาะเคราะห์จะสามารถลดทอนกรรมที่จะแสดงผลให้แสดงน้อยลง ช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมจากหนักให้เบาบางลงได้ และทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ